มาสิบแปดปีนะ ไม่มี ไม่มี <laughs> ไม่มีค่ะดิฉันคือสิ่งสิ่งมหัศจรรย์นะ ดิฉันคือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกใบนี้แต่ใครจะมองว่าดิฉันคือของแปลกก็ไม่เป็นไรดิฉันรู้สึกว่าชีวิตดิฉันสวยงาม สำหรับดิฉันชีวิตดิฉันสวยงามสำหรับตัวเองเสมอชีวิตดิฉันสวยงามมาก beautiful beautiful มันสวยงามมากเพราะว่าดิฉันรักตัวเอง ดิฉันรู้สึกว่าชีวิตตัวเองสวยงามมาก มันมี story เยอะอ่ะมันมี story เยอะอ่ะมันได้เล่าหลายมุมอ่ะ มันได้เล่าหลายมุมนะอ่ะคุณลองนึกดูถ้าเป็นคนบางคนน่ะชีวิตเขาจะมี story แค่เรื่องเดียวนะอ่ะสมมติเป็นนักมวยอย่างเงี้ย story เขาก็คือเป็นนักมวย story เขาเอ้ยผมเคยเป็นนักมวยมาก่อนนะนู่นนี่นั่นเคยได้เนี่ยเหรียญทองโอลิมปิกนู่นนี่ใช่ไหมโอ้ยแต่ดิฉันมีหลายมุมมาก ถ้าดิฉันเหมือนถ้าสมมติว่าในอีก อ่าตอนนี้สามสิบอ่ะสมมติอยู่สักเจ็ดสิบอีกสี่สิบปีข้างหน้าเล่าเรื่องนี้บอกเฮ้ย ยายเคยบวชพระมาก่อนนะมึงเป็นปริญญาเก้ามึงเชื่อกันปะเนี่ย <laughs> สมมุตินึกภาพตัวเองตอนอายุเจ็ดสิบ นะเป็นคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยแล้วก็เล่า story ให้หลานฟังให้ลูกหลานฟังเฮ้ยมึงยายเคยบวชพระมาก่อนนะมึงเชื่อปะเนี่ย ยายจบปริญญาเก้ามาก่อนนะ <laughs> มึง มันจะมันจะมันจะคงเป็นความฉงนใจเนาะเด็กมันคงจะแบบฮะ ใช่เหรอยาย ยายใช่เหรอ ใช่เหรอครับยายคงจะเป็นแบบสนุกนะ ยายเออ <laughs> มันก็คงจะสนุกมากเพราะมันมาพูดถึง story ตัวเองมันก็สนุกนะมันเป็นเรื่องเล่า ไม่มีใครทำได้นะ อืม จริงค่ะยาย <laughs> มันสนุกดีอ่ะ ไม่พูดให้มันเป็นเรื่องโจ๊กไปมันสนุกอ่ะเนี่ยไม่รู้นะแต่ดิฉันเป็นคนมองชีวิตแบบนี้มันเป็นเรื่องสนุกอ่ะ ดิฉันไม่มองอะไรที่ดิฉันจะไม่มองอะไรที่ดิฉันตัดสินใจแล้วหรือเลือกแล้วเป็นเรื่องเศร้าเลย อันนี้คือกฎข้อหนึ่งสำหรับชีวิตดิฉันดิฉันจะไม่ ดิฉันจะไม่มองอะไรที่ดิฉันเลือกและตัดสินใจแล้วในมุมที่ที่ลบเลย ดิฉันจะมองว่าอันเนี้ยมันคือ มันคือ story อันหนึ่งของชีวิตที่มันที่มันที่มันสวยงามอะ ไม่รู้อะมันคือสวยงามมันคือบทละครนะมันคือบทหนึ่งของ ของละครชีวิตเราอะมัน มันต้องมีแบบนี้แหละมันต้องครบรสอะชีวิตอะ มันมันครบรสอะไม่รู้นะดิฉันจะมองอย่างนี้ อันนี้หมายถึงเฉพาะแค่สิ่งที่ สิ่งที่เลือกแล้วเท่านั้นนะหมายถึงว่าถ้าอะไรที่เราตัดสินใจด้วยตัวเองแล้ว ดิฉันจะไม่มองมุดิฉันจะไม่มองมันในแง่ลบเลยยกเว้นว่า สิ่งที่เป็นความผิดพลาดหรือเป็นอะไรที่เราไม่ได้เลือกค่อยว่ากันอีก part หนึ่งแต่อันนี้พูดถึงสิ่งที่ ตัดสินใจแล้วเลือกแล้ว ว่าจะทำแบบนี้เป็นแบบนี้ ดิฉันจะไม่มองมันด้วยความรู้สึกที่ ที่เป็นเรื่องลบเลยไม่เพราะว่าเราเลือกอะไรที่เราเลือกเองมันต้องโอเคสิ อะไรที่เราเลือกเองมัน ต้นไม้คือต้นยางใช่ไหมฝั่งนู้นค่ะฝั่งนู้นคือต้นยาง ฝั่งนู้นคือต้นยางค่ะฝั่งนี้คือต้นต้นทุเรียนมีสวนมีสองฝั่ง อะไรที่เราเลือกแล้วมันต้องดี มันต้องดี เหนื่อยกับชีวิตมากค่ะวันนี้เปิดมาฟังแพรรี่ได้กำลังใจมาก ไปต่อค่ะไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเหมือนกับเคสแม่ทีตางนะดิฉันก็ไปคอมเมนต์นะให้บอกว่าเออเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ผ่านไปได้ในทุกความโศกเศร้าแล้วก็เหนื่อยล้ามันต้องมีบางช่วงของชีวิตอะ แต่ว่าใดๆคือ ก่อนที่เราจะคิดเรื่องอื่นเราต้องฟื้นฟูตัวเองก่อนถ้าวันไหนเรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบบหมดพลังอะพักก่อน ฟื้นฟูจิตใจตัวเองก่อน เรื่องอื่นเอาไว้ก่อนเลยอะไรหนักอะไรจำเป็นต้องทิ้งบ้างก็ทิ้งไปช่างมันเถอะ นะ ถ้าเรือจะจมสิ่งเดียวคือคุณต้องเอาตัวรอดก่อน คุณจะไปห่วงของบนเรือไม่ได้นะคะ ถ้าใน part ที่คุณจะต้องเลือกแล้วว่าคุณจะเอาชีวิตรอดหรือคุณจะรักษาสมบัติ ถ้าคุณกอดสมบัติคุณจมน้ำแน่นอน คุณตายแน่นอนคุณเป็นผีเฝ้าสมบัติใต้ทะเลแน่นอนแต่ถ้าคุณเลือกเอาชีวิตรอดหาอะไรสักอย่างหนึ่งเกาะเกี่ยวก่อนเอาชีวิตก่อน คุณจะรอด คุณจะรอดคุณจะอยู่ได้แล้วเดี๋ยวคุณหาได้ใหม่ นะถ้ามาอยู่ใน part ที่คุณต้องเลือกอ่ะคุณต้องเลือกสิ่งที่มันสำคัญที่สุดพระพุทธเจ้าบอกว่าพึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ พึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตพึงสละชีวิตเพื่อรักษาธรรม นี่คือนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า พึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะหมายความว่ายังไง เวลาคุณเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วเนี่ย เวลาคุณเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วคุณต้องเยียวยาดูแลตัวเองถ้าคุณมัวแต่ห่วงเงินห่วงทองข้าวของสมบัติภายนอกแต่คุณไม่ห่วงสุขภาพอะ ของเหล่านั้นมันจะมีค่าไม่ต่างจากเถ้าถ่านเลยนะคือมันหาประโยชน์ไม่ได้ ทรัพย์ไม่เป็นที่พึ่งสำหรับคนที่นอนตายไปแล้วนะคะไม่เป็น ไม่เป็น เป็นที่พึ่งสำหรับคนที่อยู่ข้างหลังลูกหลานได้อยู่ แต่ถ้าคุณห่วงทรัพย์จนคุณไม่ดูแลสุขภาพแต่ถ้าวันหนึ่งคุณหมดลมหายใจไปโดยที่คุณคุณเป็นคนขยันหาทรัพย์มากอะไรมากแต่คุณไม่ดูแลสุขภาพเลยไม่รักษาอวัยวะเลยของดีๆก็ไม่กินกินแต่ของอะไรที่มันทำลายสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยไม่รักตัวเองไม่ดูแลตัวเองไม่ยอมจ่ายเงินอะไรเพื่อการดูแลตัวเองเลยเลือกกินของดีๆเพื่อตัวเองบำรุงตัวเองอะไรแบบเนี้ยหรือจ่ายเงินเพื่ออะไรที่มันจะเป็นการดูแลตัวเอง อาจจะเป็นการเข้าคอร์สลดน้ำหนักหรืออะไรก็ตามแต่นั่นแหละใดๆก็ตามแต่ สุดท้ายคุณจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่คุณหามาค่ะ อืม ก็เหมือนที่องค์ทะไลลามะบอกไง มนุษย์นี่ก็แปลกนะมนุษย์เป็นสัตว์ที่แปลกมากคือ อะไรวะ ยอม ยอมเสียสุขภาพเพื่อหาเงิน และสุดท้ายก็ได้เงินมาเพื่อรักษาสุขภาพ <laughs> เอาองค์ทะไลลามะบอกเออมนุษย์นี่ก็แปลกเนาะ เออยอมเสียสุขภาพยอมทำลายสุขภาพเพื่อเพื่อหาเงิน และที่สุดท้ายได้เงินมาแล้วก็เอาเงินมารักษาสุขภาพ <laughs> เออ เออองค์ทะไลลามะก็บอก เออบางคนนะโอ้โห ทำงานนะไม่สนอะไรเลยหามรุ่งหามค่ำ เวลาพักผ่อนไม่เพียงพอ คนยุคนี้เป็นมะเร็งเยอะขึ้นนะคะและโอกาสข้างหน้าจะยิ่งเยอะขึ้นและเยอะขึ้น ปัญหาอันหนึ่งของคนยุคใหม่โดยเฉพาะในยุคที่มีโซเชียลรวมถึงดิฉันด้วยคือเราไม่มีความรู้สึกว่าเราอยากนอน ใครเป็นบ้าง เรายิ่งมียิ่งมีสิ่งที่มันเป็นความบันเทิงเยอะขึ้นมากมายเท่าไหร่อ่ะมันยิ่งรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันของเรา เราจะไม่อยากนอนอี TikTok เนี่ยตัวดีเลยกลางคืนไม่อยากนอนหรอกอยากจะไถ TikTok อยู่งั้นแหละกูอยากเสพอยู่ว่ากูกลัวไม่ทันเขาว่า กูกลัวไม่ทันเขาว่าอันนู้นกูก็ยังไม่ได้ดูอันนี้กูยังไม่ได้ดูอ่ะกูต้องดูก่อน กูกลัวดูไม่ทันเขาแล้วสุดท้ายแล้วเอามาดูอีกทีเอาตายหาแล้วเฮียตีสามแล้ว ตีสามแล้ว ไม่ได้นอนเอาพรุ่งนี้มีงานเช้านี่หว่า <laughs> พรุ่งนี้มีงานเช้าพักผ่อนไม่เพียงพอ พักผ่อนไม่เพียงพอเซลล์ในร่างกายอักเสบค่ะ พักผ่อนไม่เพียงพอเซลล์ในร่างกายอักเสบนะคะ พักผ่อนน้อยกว่าสี่ชั่วโมงเตรียมตัวได้เลย มีโอกาสเป็นมะเร็ง มีโอกาสเป็นมะเร็งค่ะ พักผ่อนน้อย เซลล์ในร่างกายอักเสบร่างกายซ่อมแซมตัวเองไม่ได้เต็มที่ ติดกันเทศแล้วขอบคุณค่ะ มีโอกาสเป็นมะเร็งค่ะ เป็นโอกาสเป็นเป็นมะเร็งของกินอีกมีแต่เคมี อากาศก็สำคัญมะเร็งปอด มะเร็งปอดค่ะครองใจคนไทยอันดับหนึ่งเลยตอนนี้มะเร็งปอด เป็นกันเยอะมากเลยมะเร็งปอด มะเร็งปอด ทั้งบุหรี่ไฟฟ้าเอ่ยทั้ง พี เอ็ม เลย สูบทุกวันน่ะมันเราสูดดมเข้าไปทุกวันโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองหลวงอะตื่นเช้ามาคุณก็เป็นผู้กลุ่มเสี่ยงอันดับต้นๆแล้ว ใครที่ทำงานโดยต้องใช้รถขนส่งสาธารณะอย่างเงี้ยหรือทำงานในที่กลางแจ้งที่คุณไม่ได้มีโอกาสที่จะคุณจะป้องกันตัวได้อย่างเต็มที่อ่ะ ก็มีเป็นอยู่ถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้ว อืม นั่นแหละ นะ เออ ไม่บอกพึงสละเงินเพื่อรักษาอวัยวะพึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตพระพุทธเจ้าบอก ถ้าถ้าวันวันหนึ่งเราต้องเลือกที่เราจะต้องตัดอะไรบางอย่างเนี่ย เราก็ต้องยอมเหมือนแม่ดิฉันน่ะ ต้องผ่าตัดเอามดลูกออกไปอะไรออกไปก็ต้องยอมอ่ะ ถ้าอยากมีชีวิตรอดถ้ามัวแต่ห่วงอวัยวะที่มันที่มันจะเป็นอันตรายต่อชีวิตอ่ะ นะถ้าคนเนี่ยอยู่ใน part ที่เป็นพวกเบาหวานพวกอะไรจะรู้จะรู้ซึ้งอย่างดีเลยถึงสัจธรรมข้อนี้ว่าถึงวันหนึ่งเราหวงแหนอวัยวะเรามากแค่ไหนแต่ถ้ามันต้องแลกว่าต้องแลกอวัยวะกับการรักษาชีวิตไว้เราก็ต้องเลือกชีวิตมากกว่าอวัยวะ เนี่ย พระพุทธเจ้าบอก พระเจ้าบอกพึงรักพึงสละชีวิตเพื่อรักษาธรรม พึงสละชีวิตเพื่อรักษาธรรมคือยังไง บางทีนะมันอยู่ในจุดจุดของความคับขันที่เราต้องเลือกระหว่างคุณธรรม ระหว่างคุณธรรมกับชีวิตอะบางทีเราก็ต้องรักษาคุณธรรม เหมือนเขามีคนบังคับขู่เข็นให้เราไปทำอะไรในแบบที่เรารู้สึกว่า เราไม่ยินยอมพร้อมใจที่จะทำอะ มันมีหลายคนนะที่เขายอมสละชีวิตเพื่อรักษาคุณธรรม อ่ะมึงฆ่าก็ฆ่ากูเหอะมึงฆ่าฆ่ากูแต่มึงให้กูทำแบบนี้กูไม่ทำ กูไม่ทำเนี่ยกูไม่ทำฆ่าได้หยามไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็จะมีใน part ของคนบางคนที่แบบ ฆ่าก็ฆ่าเหอะแต่ไม่ทำ มึงจะฆ่ากูก็ฆ่าแต่ให้กูทำอันนี้กูไม่ทำนะ กูไม่ทำ แบบนี้เป็นต้น ก็นั่นแหละ อืม คุยธรรมะกันไป หมายถึงเฉพาะตัวบ้านนะคะคืออะไรโอ้ยหล่อนฉันพูดธรรมะให้ฟังหล่อนก็จะมาอยู่แต่ตัวบ้านอะไรตัวบ้านอะไรคะ ตัวบ้านอะไร <laughs> ฉันฉันคุยธรรมะมาตั้งชั่วโมงนึงเนี่ยหล่อนสนใจแต่ตัวบ้านเหรอตัวบ้านอะไรคะ ตัวบ้านว่ายังไง ตัวบ้านอะไร ไม่อยากจะตื่น อ๋อเนื้อที่เหรอสามไร่นิดๆค่ะ สามไร่นิดๆฟังธรรมะเพลินมากก็เอามาแชร์ลิงก์กัน สามไร่นิดๆค่ะ มีความสามไร่สามใจ สามไร่นิดๆอยู่แวดล้อมด้วยธรรมชาติ และหมู่ไม้ เพิ่งเข้ามาโอ้เล่าใหม่บ้าแล้ว เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวมันก็มีคนตัดไป มันมีคนตัดไปอยู่แล้วไปรอดูได้เลย เดี๋ยวไม่มีคนตัดไปฉ่ำแหละ ไปรอดูได้ ฟังเทศและเดินจงกรมมาหลายรอบต้องเดินพี่วันชัยเพราะว่า ระบบ ระบบย่อยเสียหาย จริงระบบย่อยที่ชอบมาเดินเนี่ยไม่ใช่อะไรนะมันอย่างน้อยมันแบบได้แบบเอ็กซ์ไซส์ระบบย่อยมันละกินแล้วไม่เดินมันมันเหมือนคนที่แบบกินอะไรเข้าไปปุ๊บแล้วมันหยุดอยู่แค่นั้นนะใครมีอาการบ้าง